สวัสดีครับ เช้านี้อากาศแจ่มใสครับผม บ่มีแดดครับ อากาศเย็นสบายครับผมก็เลยสิพากัน มา ปลูกต้นไม้ครับผม ปลูกต้นไม้ไว้ถ้ากินหมากกินผลมันครับ ครับผม อันนี้คือหลุมที่เตรียมไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับผม เพื่อที่จะมาปลูกต้นมังคุดครับ อันนี้คือต้นมังคุด อันนี้ปลูกไว้ ถ้ากินหมากกินผลมันครับผม อันนี้ใบอ่อนครับผมกำลังแตกใบอ่อนงามๆครับ ตอนนี้อุปกรณ์ก็คือจะมีนี่ครับสแลนดำน้ำครับผมสแลนดำ มีขุยบักพร้าวครับ เอาไว้โรยข้างหน้า ให้ บ่ให้หน้าดินมันแห้งครับผม อันนี้สแลนดำเอาไว้ เป็น โฮมครับ เพราะว่าใบของมังคุดกำลัง ใบอ่อนอยู่ครับถูกแดดจัดบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันสิเหี่ยวแห้งตายครับผม ครับผมเดี๋ยวก็เลยเฮาเอา มา ปลูกกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ได้ทำการปลูก สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับทำร่มทำ อะไรให้เรียบร้อยครับผมรดน้ำ ทำร่มไว้ให้ครับผม เป็นเสร็จ การปลูกต้นไม้ของวันนี้ครับผม